สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel ดูรายการเกลือวันเดอร์กันไหมคะ ชอบมากเลยตอนที่พี่ตงพูดถึงครอบครัวคำสิงห์ ฟังความรู้สึกพี่ตงที่พูดถึงทางพ่อบาสแล้วก็แม่อ้อยค่ะ
ด้วยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กับแม่อย่างเดียวก็คือพ่อกับแม่ผมเนี่ยก็คือห่างห่างกันไป แล้วก็ได้เจอพ่อเนี่ยเมื่อก่อนคือปีละหนึ่งครั้ง ผมได้เจอพ่อทุกวันแล้วผมได้พูดคุยกับพ่อผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมมีความสุขมากเลยเขาเหมือนพ่อผมคนหนึ่งเขาเฮ้ยการที่แบบเราได้อยู่กับพ่ออยู่กับแม่พร้อมหน้าพร้อมตาเป็นอย่างนี้เหรอมันมีความสุขแบบนี้เหรอมันเฮ้ยทำไมเขารักและเอ็นดูเขาแบบเป็นเหมือนพ่อแม่ผมเลยครับสองคนนี้เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ผมเลยรู้สึกว่าผมมีความสุขมากๆ ที่จุดเริ่มต้นทุกอย่างมันมาจากมันมาจากผู้ปกครองของน้องเขาแล้วเราเอ้ยเรา
ก็คือประทับใจในครอบครัวเขาแหละ
ใช้ประทับใจเขาแล้วและยิ่งมารู้ตัวตนของของน้องเบสด้วย ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันดูลงตัวดูอะไรไป
แล้วแล้วแล้ว
จบแล้วรู้สึกอบอุ่นรู้สึกดีมากเลยนะคะ ที่น้องตงตงก็ จากที่เคยขาดเมื่อตอนวัยเด็กเนาะแล้วได้มาเติมเต็มกับครอบครัวคำสิงห์ไม่แปลกใจเลยที่พี่ตงถึงได้ชอบมาบ้านน้องเบสมาได้ทุกวันเลยเนาะก็น่ารักมากจริงๆค่ะ แล้วก็ถามอยากอยากรู้ความรู้สึกของทุกๆคนค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้าง รักครอบครัวนี้ยังไงตรงไหนประทับใจตอนไหนมากที่สุด แชร์กันมาได้เลยนะคะ เนี่ยเริ่มมาจากดูเรื่องวันทอง เสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูสัมภาษณ์ของพี่ตงถึงน้องเบส แล้วก็ชอบเพราะว่าเอ้ย ผู้ชายคนนี้แมนเว้ยพูดตรงมากเลย ก็เลยมาติดตามต่อใน YouTube แล้วหลังจากนั้นก็คืออาเจอตั้งแต่คลิปคุณยายเนาะก็คือน่ารัก แล้วก็มีเคมีสองคนนี้คือดูธรรมชาติ แล้วก็น่ารักอะน่ารักมาก แล้วก็ดูมาเรื่อยๆจนชอบแล้วก็ติดตาม แล้วก็ทำให้ยิ่งรู้ว่าน้องเบสเนี่ยเป็นเด็กที่เก่งมาก คืออายุ ยี่สิบ แต่สามารถหาเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ที่บ้านเนาะ ค่าเทอมน้องโบ๊ทด้วย คือแบบเก่งมากจริงๆ ก็เลยรู้สึกชื่นชมมากๆเลยค่ะ ครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างได้เลยนะ ถือว่าเป็น family ที่ที่ที่ดี ครอบครัวก็เป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็ที่ชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือ เคมีความแบบดูแลเอาใจใส่ของของพี่ตงที่มีต่อน้อง สายตาน้อง สายตาที่พี่ตงมองอะไรเงี้ย คือแบบ เออ มันเหมือนกลับมาเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ย ชอบ แล้วก็ดูแล้วดูอีกเหมือนกันค่ะ ก็ชอบมากจริงๆ ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะว่า เริ่มติดตามน้องสองคนจากตอนไหนแล้วชอบคลิปไหนมากเป็นพิเศษ อยากให้แอดทำอะไรก็บอกแอดได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Lunlagirl Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ